เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซด ของแท้
ผมชอบปั่นจักรยาน
ค่ะ
หลายคนพอดีวันก่อนเนี่ยนะครับไปที่งานเปิดไอไปดูไปดูไองานไอปูซานโชว์ไม่ปูซานโชว์พอดีไปดูคอนเทนต์นั่นแหละ
จักรยานเหรอคะอ๋อ อาๆ
ทีนี้ก็ไปเจอคนหนึ่งที่เป็นขายคอนเทนต์ให้เรา
ๆค่ะ
นะอยู่ที่ฮ่องกงเป็นคนขายคอนเทนต์ก็คุยกันเรื่องจักรยานคุยเรื่องแบรนด์เนมคุยนี่คุยนั่นใช่ไหมครับก็คุยกันว่าเออจักรยานอันหนึ่งเนี่ยโอ้โหต้องแสนหนึ่งนะเฟรมอย่างเดียวอะเฟรมจักรยานอะ
ค่ะ อืม อืมๆ ค่ะ อืม อืมยังไม่รวมล้อยังไม่รวมอะไรเลย
ไม่รวมล้อไม่รวมอะไรเลยใช่ไหมครับก็คุยกันในในที่กินข้าวแหละพอดีมีผู้หญิงอะนะครับนะขอเอ่ยชื่อแล้วกันชื่อคุณลูลู
ค่ะ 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 อาคุณลูลูค่ะ
ที่ขายของกัน
อะฮะ
คุณลูลูเนี่ยชอบซื้อของชอบซื้ออะไรเยอะเป็นแบรนด์เนมมาแหละเขาก็ถามขึ้นมาว่าเอ้า
อืมค่ะๆ
แล้ว จักรยานคันละแสนคุณค่ามันอยู่ตรงไหนมันมันก็จักรยานอันหนึ่งเนี่ยเพราะว่า
อือๆๆๆ
perception ของคุณลูลูก็คือปั่นจักรยานแม่บ้าน
เออก็ก็ธรรมดานี่ไม่เห็นต้องไปลงทุนอะไรมากมาย
คันหนึ่งเนี่ยนะจะกี่สตังค์กับมัน
ค่ะ
มูลค่าก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่ไปซื้อทำไมต้องแสนหนึ่งต้องสองแสนอะไรเงี้ย
ค่ะๆ เออ
พี่แชร์ครับวันนั้นยังจำได้แล้วก็ก็ถามคุณลูลูว่าแล้วกระเป๋า
ๆค่ะ
Hermès อ่ะ โอ้พี่แชร์นี่
<laughs> ไปเป็นแสนเนี่ย
พี่ พี่แชร์นี่ปากลายมาก
โอ้โหหนูไม่ได้พูดนะ
ก็ถาม เออ ผมพูดเอง
โอเค
ไม่เป็นไรปลอดภัยแน่นอน พอพูดถึงแบรนด์เนมปุ๊บอ่ะถามว่าแล้วมูลค่าอยู่ตรงไหนห้าแสนก็กระเป๋าถือใบเดียว
ค่ะ เออใช่
คุณลูลูนี่อึ้งเลยนะ
อืมเป็นไงล่ะ
อึ้งเลยนะคุณค่าเนี่ยมันอยู่ที่คนคนชอบ
ใช
ถ้า
่
มันเห็นว่ามีคุณค่านั่นแสดงว่าเออคุณก็ซื้อได้
ใช
ถูกต้องไหมแต่ทีนี้คนถ้าเป็นคนละกลุ่ม
่ ค่ะ
เป็นผู้หญิงก็จะมองถ้าเป็นผู้หญิงนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบจักรยานไม่ได้ขี่จักรยานเหมือนผู้ชายใช่ไหมฮะแต่ผู้หญิงบางคนเขาเก่งนะ
อืม ค่ะ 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 อืมอืมก็จะชอบ
ไม่ใช่บอกว่าทุกคนนะแต่กลุ่มใหญ่จะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ก็จะมองจักรยานไม่มีอะไร
อืมอืมอืม
แต่ถ้าผู้ชายถามก็จะถามพูดอย่างนี้แหละ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็จะบอกว่าสมมติว่าอยู่ๆก็พูดถึงเรื่องกระเป๋าขึ้นมาก่อน
ค่ะ
แล้วกระเป๋าใบหนึ่งนี่นะเห็นอยู่คลองถมเนี่ยใบหนึ่งสี่ร้อย
อืมอืม <laughs>
แล้วจะขาย
โห อาจารย์
แล้วจะมาขายอะไรใบหนึ่งต้องแสนห้าแสน
มันคนละ feeling
วันก่อนวันก่อนที่ผมไปสัมมนาที่ ที่ที่ที่ของเอ่อเอของอะไร S S C B อ่ะ
อ๋อค่ะ เอสซี
อะไรนะ
บี Bank เหรอคะ
เอส ซี บี Bank อ่ะปรากฏว่าเขาก็นั่งคุยกันทีนี้มันก็มีคนหนึ่งเนี่ยนะครับขึ้นไป
ค่ะ
ก็นั่งคุยเรื่องนี้แล้วก็มีบ้านจัดสรร
ค่ะ
เป็นบ้านอะไรของแสนสิริ
อืมโอเค
ทำคอนโด
โอเค
ขายคอนโดแสนสิริก็จะมีราคาตั้งแต่ระดับห้าแสนถึงล้านหนึ่งโอเค
ใช่ค่ะเยอะหลากหลายอืมมี High End
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีคนหนึ่งขึ้นไปคุณสุภลักษณ์อัมพุทธ
ค่ะ
เจ้าของเดอะมอลล์
โอเค
แล้วก็คุยไปคุยมาคุณสุภลักษณ์บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะแบรนด์เนมไอ้ทำอะไรนี่คุณค่ามันไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
ยกง่ายๆเลยนะคอนโดหลังหนึ่งของแสนสิริเนี่ย
อืม
ราคายังไม่เท่ากับกระเป๋า Hermès ใบหนึ่ง โอ้โหแค่เปรียบเทียบแบบ
โอ้เจ็บปวดอ่ะ
เจ็บปวดอ่ะ
อืม
หลังหนึ่งเลยนะหมายถึงว่าห้องหนึ่งเลยเนี่ยแล้วกระเป๋า
ค่ะ อืมอืม
Hermès แพงกว่า
ใช่ใช่
คือแกเปรียบเทียบเห็นภาพผู้หญิงคนนี้
ค่ะ คืออย่างเข้ากฎธรรมชาติที่อาจารย์บอกแหละค่ะว่าความคาดหวังของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ประมาณสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้จาก
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะคือล่า
ใช่
สิบ ครั้งเนี่ยเราจะได้สักหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เปิดตัวสินค้าใหม่หรือจะขายอะไรก็แล้วแต่ต้องเผื่อใจไว้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะอาจารย์คะ
จริงๆเนี่ยเราเราทำทุกอย่างเนี่ยเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือหือ
เราคาดหวัง เราเราได้แน่ๆถ้าเรารู้จักว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้เรียนรู้
อืม
ไม่ได้แปลว่าเป้าหมายเราได้
ค่ะ
สมมุติทำงานครั้งแรก
อือหือ
ผมสนใจจักรยาน
อืม
ผมไปทำทดลองทำจักรยาน
ค่ะ
ทำอะไรต่างผมไม่ได้หมายความว่าผมจะทำคันแรกเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่อันแรกเนี่ยผมทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า
อืม ค่ะ
แล้วทำเนี่ยมันมีข้ออะไรบ้างที่เรายังทำไม่ถูกต้อง
อ๋อ งั้นแปลว่าคำว่าคาดหวังหนึ่ง สองแผนการสามคุณจะต้องมีการปรับ ตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นมุมมองความคิดโน่นนี่นี่นั่นเพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายในเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงมากขึ้น
ก็เมื่อเรายังไม่รู้ในสิ่งนั้นเลยเนี่ยนะครับเราไปคาดหวัง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสบความสำเร็จเนี่ยเราเรียกพวกนั้นว่าฟลุก
อืม
มันไม่ได้เรียกว่า
โนโน
เรียกว่าเราทำได้นะครับมันฟลุกเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยมันโป๊ะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มีไหมมี
อืม
พี่นายก็เคยเจอ
ค่ะ
เราคาดหวังกับสินค้าบางตัวไปเปิดตัวอย่างเช่นพวกอะไรต่างๆฮือฮามากทุกครั้งนะครับและในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไปเป็นตามที่สิ่งที่เราคาดหวังแต่บางตัวเนี่ยนะครับไม่แทบไม่เปิดตัวเลย
ค่ะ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  อ๋อ เออเออแต่กลับ
ยกตัวอย่าง
ขึ้นมาซะงั้น
โอ เค เอ็กซ์
โอ้
ขายเป็นผมว่า โอ เค เอ็กซ์ นี่ขายมากที่สุดในประวัติศาสตร์
อ๋อ
ของสินค้าของ พี เอส ไอ
ซึ่งเป็นตัวที่เราไม่เคยคาดหวังเลย
ไม่เคยเปิดตัวด้วยซ้ำไป
ค่ะในขณะที่จานโอโซนอาจารย์นี่โหเปิดตัวมามาก
ไม่เคยเปิดตัวเลย โอ้โห ฮือฮามาก
ค่ะ
แต่โอโซนเนี่ยน้องก็ก็ต้องยอมรับนะอย่างน้องนิกไปสัมภาษณ์
ค่ะ
ผมก็รู้เลยว่าโอโซนมันจะมีเฉพาะกลุ่มของมัน
ใช่
ถ้าเราขายตรงที่ถูกที่ถูกเวลา
นี่ไง
เห็นไหมฮะกับทางคอนโดที่น้องนิกสัมภาษณ์ชัดเจนเลยว่าเราไปขายที่นี่เราขายได้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่
เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่ต้องการ
จานออกมากระเกะละกะอืม
ใช่นั่นแหละนี่คือประเด็นนี่คือประเด็น้
โอ ก็คือแผนการเนี่ยเราจะต้องพิจารณาเยอะเลยสินค้าของเราเป็นรูปแบบหมายไหนกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครเราจะต้องเข้าให้ตรงจุดไม่ใช่ว่าจานโอโซนโอเควันนี้อาจจะไปขายแบบว่าตามม่วงตามบ้านแต่วิธีการพูดก็จะแตกต่างออกไป
ใช่ ครับ ครับ ใช่
และถ้าโอโซนวันนี้คุณไปขายตามตึกคอนโดคุณก็ต้องเข้าใจตึกคอนโดว่ามีเงื่อนไขแบบไหนบ้างแบบนั้นคุณจะขายได้
ถูกต้อง ใช่
ซึ่งคุณสามารถคาดหวังได้เลยว่าโอเคเนี่ยแหละคือ target ของฉันและฉันเข้าไปขายเนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดหวังไปเลย
ใช่
แต่ทีนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนิดนึงเพราะว่า
ครับ
พี เอส ไอ ก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปเยอะแยะมากมายหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็คุณเพื่อนช่างเองเนี่ยคิดว่าโอเคเอาไปขายเอาไปต่อยอดแหละแต่คาดหวังมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เสียใจหรือเปล่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือน้องท่านน้องนิกเนี่ยไปสัมภาษณ์มาเยอะๆเนี่ยน้องนิกจะเห็นเลยนะครับว่า เมื่อ สองสาม ปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ช่างต้องการมากที่สุดคือคอนเทนต์ที่เป็นฟุตบอล
อืม BBL นะ
ใช่ รู้ไหมว่าถ้าหลายคนบอกว่าถ้าเอาฟุตบอลมาเราจะขายดีมากขายดีมากใช่ไหม
โอ้ใช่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 ค่ะหนูสัมผัสได้ถึง feeling นี้
ใช่ feeling นี้ เราก็ไปได้ฟุตบอลมา
ค่ะ
แล้วก็มีบัตรเติมเงินระบบระบบราคาก็ไม่ได้แพง
อืม ราคาก็ถูกมากใช่ใช่
ถูกมาก เมื่อก่อนขายกันเป็นเดือนละเป็นพันกว่าปัจจุบันเหลือเดือนสองสามร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เราก็คิดว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จโดยจากดูราคาโดยจากทุกอย่าง
อืม คือทุกอย่างมันมันแตกต่างหมดเลยอืมได้หมดเลย
มัน ได้หมดเลย ปรากฏว่าไปขายปุ๊บบางคนขายมหาศาลเลย
อ่า
หกพันใบห้าพันใบ
โอ้โห ก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
บางคน ห้าใบยังขายไม่ได้เลย
จริงเหรอ
จริงๆครับ
หมายถึงว่าตั้งแต่ตอนเปิดตัวโอเคเขาก็จองเขาก็เตรียมไปรองรับลูกค้า
ครับ
แต่จองไปสักประมาณห้าใบ
ครับ
จนนะวันนี้ขายยังไม่ได้เหรอคะ
มีคืนสี่ใบ
<laughs> มีมาคืนด้วย
ที่จังหวัดขอนแก่น
ทำไมยังไงอะคะเขาให้เหตุผลว่า
ก็ปรากฏว่าเขาเหตุผลว่าเขาขายไม่ได้เพราะพื้นที่ของเขาเนี่ยนะครับขายไม่ได้
อื
นะครับเพราะว่าอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมันก็เป็นทำนาชาวนาชาวไร่นะครับ
ม ค่ะ ก็ชาวนาชาวไร่นะ ค่ะ
ปรากฏว่าเห็นไหมที่น้องนิกสัมภาษณ์พี่ประสิทธิ์ไว้อะ
อืม โอ้อันนั้นก็ชาวนาชาวไร่นะโนนสะอาดเนี่ย
นั่นมันชื่อก็ไม่น่าแล้วนะเห็นพูดว่าโนนสะอาดห้วยเกิ้ง
เออ <laughs> ใช่ใช่
ชื่อไม่น่าจะขายได้
บ้านนอกบ้านนอกอ่ะเออ
บ้านนอกบ้านนอกยังขายได้เลย
ใช่ใช่อุ๊ยแตกต่างนะคะคนนั้นอยู่ขอนแก่นโอเคทำนานะคะทำทำไร่แหละนะคะก็ค่าครองชีพก็น่าจะพอๆกันนะระหว่างขอนแก่นกับอุดรธานีแต่อุดรธานีที่อำเภอโนนสะอาดขายดีมาก
ครับ ครับ ครับ
ในขณะที่อีกคนนึงห้าใบยังขายไม่ได้เลย
ใช่
โอ้โห
นี่คือประเด็นไงนี่คือประเด็นก็คือในเรื่องของความคาดหวังผมเชื่อว่าตอนซื้อเขาคงคาดหวัง
อืม
อย่างที่บอกว่าย้อนกลับมาก็คือว่าเราจะขายได้ยังไงคือถ้าเป็นฟุตบอล
ค่ะ
คนขายต้องรู้ก่อนว่าฟุตบอลเนี่ยนะครับกลุ่มที่จะขายคืออะไร
ค่ะ
เริ่มแรกเลยเนี่ยเราต้องเราต้องดูเราต้องรู้ฟุตบอลก่อน
ใช่ไม่งั้นจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราไปขายคนเอาอะไรล่ะเอาที่ซื้อไปเอาคุณเอาสิเติมเงินแล้วมันอะไรล่ะ
เออ เออ
ก็ฟุตบอล Premiere League ไง
Premiere League คืออะไรเออฟุตบอลอะไรไม่เคยดู
คืออะไรใช่ไหมครับ ฟุตบอลอะไรไม่คือหรือบางคนเคยดูบางครั้งเนี่ยคนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยไอ้ตัวนี้มันหลอกกันเยอะ
ค่ะ อ้าว
มันหลอกกันเยอะก็หมายความว่ามันมีของเถื่อน
อ๋อ
ของก๊อปของที่ไปแคกเข้ามาดู
อืมอืมอืม
แล้วปรากฏว่าไปแคกมาดูแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งก็ตัดสักพักหนึ่งก็ดับ
อ๋อเหมือนโดนถูกหลอกอืม
เขามีประสบการณ์ในการนี้มานี่เยอะ
ไม่ดีไม่ดีอืม
ครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อ๋อเขาเขาก็กลัวจะโดนหลอกอีกเหรอคะประมาณนั้น
ฉะนั้นเนี่ย แน่นอนเอาแล้วคืออะไรมันเป็นยังไง
เนาะ อ่าอ่า
เงอะเงอะงะงะจะขายได้ยังไงล่ะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นคือสิ่งแรกเลยเนี่ยเอากลับมาสู่เรื่องของว่าเพื่อนช่างไม่ความคาดหวัง
เออ ค่ะ
เมื่อคาดหวังแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราคาดหวังเราจะขายได้
อืม
แน่นอนทำให้เรามีพลังในการที่อยากจะไปขายอันนี้คืออันที่หนึ่งนะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่
อันที่สองเนี่ยเราไม่รู้เรื่องในเรื่องนี้
อ่าฮะ
เราคาดหวังว่าเราจะขายได้แต่ขออย่างแรกได้ไหม ให้มีประสบการณ์อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่รู้เรื่องเราก็จะไปคุยกับลูกค้าเราก็ได้บางทีลูกค้าเราก็จะเป็นครูให้เรานะ
ใช่ๆให้ข้อมูล
เอายกตัวอย่างน้องผมเนี่ยไม่ค่อยรู้ฟุตบอลแต่น้องนิกเข้าใจเรื่องฟุตบอลดี
ค่ะ ค่ะ
ผมไปขายฟุตบอลอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ค่ะใช่
บางทีเขาไม่ซื้อเราเขาไม่เอาเออช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหม
อา อืม
ทำไมไม่ซื้อไม่ซื้อเพราะอะไร
อืมเพราะอะไร
ทั้งๆที่พี่ก็ดูฟุตบอลอยู่นี่ก็ดูฟุตบอลอยู่
อยาก อะฮะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องคาดหวังได้แล้วหนึ่งอย่าง
อืม ๆ ถูกต้องๆ
เขาอาจจะไม่ซื้อแต่เราได้ประสบการณ์แล้ว
อืม
ได้คำแนะนำแล้วดีไม่ดีเขาแนะนำไปแนะนำมาอาจจะซื้อเลยก็ได้
ถูกต้องๆค่ะ
ใช่ไหมครับ ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เราก็บอกเขาว่าเราไม่รู้เราไม่เข้าใจแต่เรามีสินค้าตัวนี้มา
อ๋อ โอ
เรามีสิน้ค้ามาจากบริษัทเป็นแบบนี้แต่เราไม่ค่อยดูดูฟุตบอลช่วยแนะนำหน่อย
ค่ะ อ
ว่าเป็นยังไงอ่ะอืย่างนี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มเป็นกลุ่มไหน
ม ค่ะ อืม ๆ
ถ้าเป็นกลุ่มที่จะดูฟุตบอลเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจแต่ละกลุ่มว่าเขาเนี่ยสนใจฟุตบอลน่าจะเป็นใครบางคนก็บอกว่าใช้แล้วชนะไม่มีหรอก
อือฮึ
ขายไม่ได้หรอก
ค่ะ
ทำไมคุณประสิทธิ์โนนสะอาด
คือถ้าเริ่มต้นแนวคิดอะ ถ้าคุณคิดแบบนี้คือปิดประตูตัวเองแล้วนะอะ
ครับ
แต่ทีนี้ อะ เรา เราจะไม่พูดถึงคนที่ปิดประตูตัวเองแล้วกันแต่คนที่บอกว่า
ครับ
โอเค มีความคาดหวังแหละ แล้วก็ซื้อบัตรมา แล้วก็คิดว่าจะขายได้อะไรอย่างนี้
ครับ
ก็ไปขาย แต่ในขณะเดียวกันอาจารย์บอกว่าคำว่าแผนการที่เราจะไปขายให้มันได้เนี่ย หนึ่งคุณก็ต้องมีความรู้
ครับ ใช่
คือคุณจะต้องศึกษาบ้างบางครั้งอาจจะยอมเสียสละบัตรสักหนึ่งใบเพื่อที่จะเติมและดูเอง
ครับ ครับ ใช่
บางทีดูเนี่ยฟุตบอลไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะถ้าคุณอยากคุยกับเขารู้เรื่องนะ
ครับ ใช่
มีทีมอะไรบ้างดังๆคนไทยชอบทีมอะไร
ใช่
นักเตะคนไหนหล่อเก่งเด่น
ใช่
แค่นั้นเอง
น้องนิกไม่ต้องไปดูเลย
ค่ะ
search Google รู้เลย
ใช่
ทีมไหนนำตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สี่ทีม
อืม ค่ะ
แมนยู
แมนยู ลิเวอร์พู
ลิเวอร์พูล
ลเชลซี
เชลซี
แมนซิตี้
แมนซิตี้อาจจะมีอาร์เซนอลเข้ามา
อาร์เซนอล โอเค
เนี่ยสี่ห้าทีมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าขึ้นมาเนี่ยอยู่ใน top
ใช่ เขาก็กรี๊ดแล้วอ่ะเออ
five เนี่ย เขาก็ดูแล้ว
ใช่ใช่
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเข้าใจคือเราอาจจะไม่ดูฟุตบอลมากเป็นพิเศษหรอกแต่อย่างน้อยเราต้องรู้ว่าประเทศไทยชอบอะไรยังไงฉะนั้นแผนการเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ อ๋อ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
ฉะนั้นความคาดหวังมันต้องมาพร้อมการวางแผนเหมือนกับสิงโตเพราะฉะนั้นโอกาสในการล่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าการที่คุณมีแต่ความคาดหวังแต่ไม่มีแผนอะไรเลย
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
คาดหวังอย่างเดียวนั่นคือหมายความว่าไปซื้อหวยเถิด
<laughs> ไปซื้อหวยเถิดนะคะ ก็คาดหวังแบบนี้ไปแล้วกันเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณก็พอที่จะเดาออกนะคะว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนที่คุณจะได้แจ็คพอตหรือว่าถูกหวย
ครับ ครับ
แต่วันนี้ค่ะ
ครับ
หัวข้อที่เราคุยเรื่องของการคาดหวัง เป็นพลังที่ดีค่ะ เป็นมุมบวกๆนะคะ ถ้าเราเอามาผลักดันให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาหรือว่าต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายในชีวิต หรืออีกหลายๆเรื่องนะคะ
ครับ
ก็คงได้แง่คิดดีๆกลับไปนะคะ ให้คุณผู้ชมเอาไปปรับใช้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคงต้องลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ